สวัสดีครับพี่น้องมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วหลังเวทีครับอำเภอชุมพลบุรีมื้อแลงนะครับงาน งานอย่างงานจับปลาไหลเอ้า
ลูกน้อง
ว่าฮะ
ลูกน้องเด้
จักเหลียวลูกน้องก็จักอีหยังล่ะ
โอ้ลูกน้องขึ้นรถบัสบ่
ลูกน้องนั่น เอิ้นมานำกับบ่มาดอก
ขึ้นรถบัสรถบัส
อยากไปรถบัส หลังเวทีหลังเวทีฮอดแล้วพ่อมาฮอดจะโดนไป
ประมาณจะเศร้านาที
โอ้ไล่ๆกันซะนะ ไปจอดแวะอันคุยกันอยู่ซุ่มแพร่ปลาขายปลาบางหัน เออเร็วอยู่นะวันนี้เนาะใครจะดอกเอา แสดงว่าเมื่อวานนี่บ่มีเวที แม่นบ่
เขาก็ยึดวันเขากับวิธีหน่อยๆหนึ่ง
อ๋อเขาจะเอาเก็บเร็วอืมเอาโอเคครับพี่น้องไปแต่ว่ามึงฮะ
สี่สองสี่สามเขาก็บ้างนี้ต้องมาขึ้น
โอ้คอนเสิร์ตบิ๊กวันที่เมื่อวาน
งานยึดวันคนบักหลายวันเขาเจ้า
เมื่อคืน ครับครับครับ
มันเป็นมือแรกมือแรก
เอาเมื่อนี้ก็สิหลายคือเก่าละงานฟรี
หลายคือเอาหมดมันทั้งนั้นอีก
งานฟรีงานฟรี เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งก่อนครับพี่น้องอ่าไปจะได้ทั้งด้านหน้าเวที นะครับอันนี้คือหลังเวทีนะครับพี่น้องไปไปเบิ่งน้ำกันเฮาบัดนี่ ฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้วหลังเวทีหน้าเวที เดี๋ยวไปรอเบิ่งก่อนพอ ครับ มาเร็วมาเร็ว นี่ครับเตรียมงานตู้ เครื่องเสียงเงา ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ครับ ปาดทางหน้างานเขาเจ้า อีหยังนั่น รถอีหยังคือจังแห่ขบวนบั้งไฟแท้ทั้งนั้น ปาดเป็นปราสาท โอ้ เป็นรถแห่ปราสาทอีหยังสักอย่างเนี่ยแหละครับพี่น้องคือจัง
ปีนี้อลังการนะคะ
คือจังแห่ต้นเทียนต้นอีหยังนี่แหละครับ แต่ว่างานเป็นงานจับปลาไหล
ปลาไหล
เออปลาไหลเพิ่นว่าเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งอยู่พี่น้อง นะครับเดี๋ยวเบิ่งเวทีเฮาก่อน นี่ครับเวทีเราก็ ตั้งเสร็จแล้วนะครับตู้ลำโพงก็ขึ้นเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วเนาะฝั่งบนก็ขึ้นแล้วพี่น้องเห็นว่าบน
เฝ้าไหมคะ
นะครับ
มีคนเฝ้านะคะไม่หายแน่นอน
ฝั่งนี้ก็ขึ้นเสร็จแล้วนะครับฉากเชิกผ้าม่านติดเบิดแล้วครับ ไฟฟื้นขึ้นแล้วครับพี่น้องบน
ใช่ค่ะ
อ่ะมื้อนี้ก็ถือว่าแล้วแต่เว้นเนาะมื้อนี้เนาะ นะครับด้านหน้าเวทีเราก็ เสร็จแต่หัววันนะวันนี้นะครับ
ก็จัดงาน
พี่ กับรถสิบล้อเฮาคันนี้นะครับอ้าวเถอะ ครับครับครับ แหมไล่สด
ค่ะ
ผู้ใดละซ่องไหนล่ะ
ต้องมีฝีมือจริงๆนะคะถึงจะจัดได้
อ่า ไล่สดซ่องไหนล่ะเหียบสี
ช่องพ่อทูล
โอ้ซ่องพ่อทุนเอาเอาเอา
จากสปปลาว
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน
รอมา
โอ้คือนางบูแต่พอยาวๆ
ก็ถือว่าเป็นส่วนดีนะครับตรงนี้ก็ต้องขอบคุณสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง
มาแล้วมาแล้ว โอ้ขบวนอย่างน้อยบนแห่อย่างน้อยท่านนี่กำลัง
โทรทัศน์
ค่ะถ่ายทอดสดให้เรานะคะ
เริ่มขบวนเข้ามาพี่น้องครับเนี่ย
หลายๆช่องหลายๆสถานีที่แทรกข่าวมาสัมภาษณ์นะครับแล้วก็
บรรยากาศในงานพี่น้อง เพิ่นแห่ขบวนอะไรนี่มาดูสิ
ไลฟ์เลยถ่ายลงสื่อนะครับ
มาดูมาดูน้องๆนักเรียน
ก็เป็นภาพที่สวยงามตระการตาเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็รอดูช่วงเวลาเปิดนะครับ
นะครับกำลังแห่ขบวน
ว่าจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนอย่างไรโดยเฉพาะผลงานแสดงของน้องๆลูกๆหลานๆนะครับเมื่อวานก็ได้มาทำการเตรียมซ้อมฝึกความพร้อมให้ด้านหน้าเวทีได้อย่างดีและก็สวยงามนะครับ
ปูนบุนะ ครับพี่น้องว่าเป็นแห่เทียนพรรษา <laughs> อ๋อแต่ละขั้น ไปเบิ่งดูมันคืออีหยังมันคือฟอนเข่าแท้บ่แม่น คือจังกลุ่มเขาใหญ่นี่ติพี่น้อง
ตอนนี้
ขอบพระคุณ
เดินทางมาแล้วค่ะ
คือจังกลุ่มเขาใหญ่คือจังอันนี้ติ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาสำรวจพื้นที่นะ
หน้าเวทีเลยครับพี่น้องครับตอนนี้เวทีเฮาก็
ครับผม
คะเตรียมความพร้อมสำหรับการแสดง
ตั้งแล้วแล้วล่ะนะครับทั้งสองฝั่ง
ครับเป็นน้องๆหนูๆลูกๆหลานๆจากโรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์นะครับ
นะครับตู้ลำโพงฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วเบิดแล้วครับพี่น้อง นะครับ อ่าเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้มาเบิ่งมาเบิ่งนำกันครับ
ก็ เดินไปด้านหน้าดูก่อนเลยนะลูกนะครับเข้าไปดูว่าบริบทสถานที่เป็นอย่างไร
คลิปนี้ ถือว่ามาทันพอดีนะครับ
นะครับ ความพร้อมในการแสดงวันนี้รับรองว่าประทับใจอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราใช้เวลาในการฝึกซ้อมนานเลยทีเดียวนะคะ
ใน นานไหมครับ
คลิปนี้ถือว่ามาทันพอดีนะ
เป็นเวลาหลายเดือน
หลายเดือนนะครับกว่าจะลงตัว
ครับพี่น้องน้องๆ กำลังมา สิเป็น
ค่ะ
กว่าจะลงตัวนะครับก็ถือว่าท่านผู้อำนวยการนะครับ
ขบวนต่างๆนะครับ
ท่านก็ได้จัดอย่างเต็มที่เลยนะค้รับ
โอ แมนอลีแมนอลี
ก็ขอบคุณทางชวสนะครับชุมพลวิทยาสรรค์เป็นโรงเรียนที่อยู่ใน
เป็นแบบว่า คือจังอัน
เขตบริการของอำเภอชุมพลบุรีของเราตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
งานกลุ่มเขาใหญ่คือจังงานเขาคุดล้านนี่แหละพี่น้องนี่ เพราะเขาจะเอาเอาเขาเปลือก
ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเลยนะครับ
นะครับเขาจะเอาเขาเปลือกเฮ็ด
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับที่ขาดไม่ได้นะครับ
นะครับ เป็นขบวน
ขอบคุณพี่น้องชาวชุมพลบุรีทั้งเก้าตำบลนะครับ
รถขบวนนะครับนี่ไม่ได้ข้าวเปลือกครับนี่ นี่ครับเป็นข้าวเปลือกนะครับนี่เป็นข้าวเปลือกโอ
ตั้งแต่โซนตะวันออกตำบลไพครา
้ งามงามงามครับพี่น้องครับ
ตำบลหนองเรือตำบลนาหนองไผ่
สุดยอดสุดยอด
ตำบลชุมพลบุรีตำบลศรีนรงค์ตำบลกระเบื้องตำบลยะวึกตำบลเมืองบัวและสุดท้าย
หลายขบวนขนาดพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแต่ละขบวนเนาะ อันนี้ขบวนนี้ก็งามครับเหลื่อมยำๆเลยครับพี่น้อง
ตำบลสะ
สะขุดไกลสุดเลย
นะครับ ไกล
อัน
นะคะ
สุดเลยนะครับ
นี้เทศบาล
แต่ก็ไม่ธรรมดานะคะปีนี้อลังการเช่นกันถึงจะอยู่ไกล
ชุมพลบุรีนะครับ
ถึงจะอยู่ไกลก็สวยงามมาก
อ้วนน้องๆมาแล้วครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเวลาเราไปประชุมจังหวัดหรืออำเภอชุมพลบุรีเป็นอำเภอที่ห่างไกล
น้องๆมาแล้ว ดีค่ะ น้องๆกำลังมา
ใช่ค่ะ
ห่างไกลตัวจังหวัดมากกับ
นะครับ
แต่เรา
ร้อย
ขบวนแรก
ก็
กิโล
ครับเป็นขบวนของเทศบาล
ไม่น้อยหน้าใคร
ไม่เราไม่น้อยหน้า
ตำบล
นะคะ
ใครครับเพราะว่าเรามีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์
ชุมพลบุรี นะครับ
ใช่นะคะ
นะครับ ในอำเภอของเรา
ใครมาอยู่ก็ไม่อยากไปไหนเลย
ครับมีแต่
ไม่อยากไปไหน
ฉันก็อยู่ที่นี่เลย
ผู้งามๆมีแต่ผู้งามๆ
ครับอยู่ที่นี่เลยนะครับหัวหน้าส่วนราชการอย่างอื่นก็มาเจอสาวงามที่ชุมพลก็ไม่กลับนะ
นะคะ
เทศบาลชุมพล
ครับ
กำนันเองก็เช่นกันใช่
บุรีเหมือนกันนะครับ
ไม่กลับเลยครับไม่กลับ
ไหมคะ
เอางามงามงาม
เลยนะครับก็ถือว่าเป็นเมืองที่ให้ความสงบสุขและก็เรียบง่ายเรียบร้อยไม่มีเรื่องราวมากมายนะครับ
คนน่ะยาวจนหอดหมดเลยพี่น้องคนน่ะ ยาวจนหอดหมดเลย
เชิญลูกๆหลานๆนะครับจากโรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์นะครับไปด้านทิศตะวันออกเลยลูกนะครับไปดูและก็เตรียมความพร้อม
อันนี้น่าจะเป็นเวทีกลางนะครับ อันนี้เวทีกลาง นะครับเวทีกลาง
พร้อมที่จะได้ทำการเปิดนะครับในเทศกาลงานปลาไหลเข้าไปหอมมะลิและงานกาชาดประจำปีพุทธศักราช
อบตกระเบื้อง นะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับซึ่งก็ถือว่าใกล้เวลางวดเข้าไปทุกทีนะครับ
ค่ะ
อ่าตอนนี้
เหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีเศษๆนะคะ
อ่ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่ง
ครับ
ก็ช่วงนี้เตรียมความพร้อมสำหรับนักแสดงหลักๆของเราก็จะเป็นนักเรียนชั้นม
ใหญ่อลังการ
สี่ นะคะแล้วม
มสี่
ห้า มหกก็มาร่วมด้วยนะคะ
อันนี้เทศบาลตำบล สะคุบ
ครับผม
ส่วนใหญ่จะเป็นมปลายแล้วก็มีนักเรียนจากชุมนุม
นะครับโอ้ลูกเต่าพี่น้องพี่เต่า
โอ
นาฏศิลป์นะคะ
ประเท้ศงามขนาดเลยครับ
ครับ
เป็นเป็นผู้นำ
พี่น้องครับนี่ตะขบวนงามๆนะครับ
นะคะเป็นผู้นำฝึกซ้อม
อันนี้
ครับผม
โดยคุณครูอริสาทองแม้น
ต้นกล้วยของแท้เลยครับ
โอ
แล้วก็คุณครู
ปาด้ต้นกล้วยเอา
ครับ
พัชรวรรณธารพันธ์คุณครู
มาของแท้เลยครับ
ครับผม
นาฏศิลป์พร้อมด้วยคณะครูทุกท่านนะคะเราเตรียมตัวแต่งหน้าแต่งตาทำผมตั้งแต่ตีสามเลยค่ะท่าน
กล้วยแท้ๆเลยนะครับกล้วยแท้แล้วครับพี่น้อง เป็นสวนผักแบบว่า รถขบวนสวนผัก ปลอดสารพิษ
ตีสาม
กำนัน
นะครับพูดนะ
ใช่ค่ะ
จนถึงจนถึงตอนนี้จะสี่โมงเย็นสี่โมงเย็นแล้ว
ปาดโถ ผักอีหลีเลยพี่น้องนะครับ
อ่าเพื่อการแสดงที่ยิ่งใหญ่อลังการให้
เขาเจ้าใส่ขบวนมาอย่างสิเลยครับ
ครับผม
สมกับ
ปาดโถ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด
นี่ แต่ละขบวน
ครับ
นะคะ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ผมนะครับก็ถือว่าลูกหลานถ้าแป้งตัวใดลิปตัวไหนหลุดก็เติมด้วยเด้อลูกเด้อตั้งแต่ตีสามแล้วนะก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นความตั้งใจ
ไปเดี๋ยวพายางไปเบิ่งจนสุด อันนี้เทศบาลทุ่งศรีชุมพล
ใช่ค่ะ
เป็นความตั้งใจตื่นเต้นที่เราจะได้
ทุ่งศรีชุมพลนะครับ
ทำงานและก็เพื่อรักษาหน้าชูตาให้กับพี่น้องชาวอำเภอชลบุรีและก็พี่น้องชาวโลกได้ดูนะครับเพราะว่าก็ถ่ายทอดไปทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นส่วนดีเป็นอย่างยิ่งนะครับตอนนี้ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านนายกท่านส่วนต่างๆเรียนเชิญที่เต็นท์กองอำนวยการเลยนะครับเพราะใกล้เวลา
นะครับ อันนี้เทศบาล
อีกประมาณยี่สิบนาทีนะครับจะได้ทำพิธี
นาหนองไผ่ นะครับนาหนองไผ่พี่น้องนะครับ
เปิดในเทศกาลงานปลาไหล
มีแต่คันงามๆครับพี่น้องครับ
ข้าวใหม่หอมมะลิและงานกาชาดนะครับเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับเที่ยวงานอย่างมีความสุขนะครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด อันนี้ก็เทศบาล
ครับก็ถือว่าเป็นส่วนดีเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบพระคุณในการที่ท่านมีโอกาสมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับช่วยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้งานปลาไหลของเรา
เทศบาลตำบลนาหนองไผ่เหมือนกันนะครับ สองขั้นนะครับพี่น้องขบวนนี้ ใหญ่อยู่ ครับ ฮาเถอะ
ได้รับความนิยมและก็เจริญรุ่ง้เรืองมานะครับ
อะไรเนี่ยนี่รถเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยโอ มีขบวนรถเกี่ยวข้าวด้วย
ครั้งแรกที่เราจัดเทศกาลงานปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิในปีพุทธศักราช
นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ นะครับหนองเรือหนองเรือ
สองพันห้าร้อยสามสิบห้านั้นนะครับอดีตท่านผู้ว่าสมพงษ์อรุณโรจน์จัญญานะครับท่านก็
ปาดขบวนนี่คืองามแท้ ปาดขบวนนี่ไหม ขบวนนี้สวยมากเลยครับพี่น้องครับ
มาเป็นท่านนายอำเภอในสมัยก่อนนะครับท่านก็มาอยู่บริเวณบ้านเรา
เป็นแบบรามเกียรติ์
และก็เห็นปลาไหลบ้านเรามันแตกต่างกว่าอย่างที่อื่น
นะครับ มีหนุมานนะครับมีพระราม
เป็นปลาไหลที่สีสวยงามเป็นปลาไหลที่ทานแล้วอร่อยนุ่มนะครับไม่เมือกไม่คาวนะครับก็เลยว่าเราน่าจะจัดเทศกาลงานปลาไหล
แผงสอน แล้วก็มี หลวงปู่ นะครับ หลวงปู่สุขนะครับเพิ่นเขียนไว้ย้อนหลวงปู่สุขนะพี่น้องนะครับป๊าดเถอะ
ข้าวใหม่หอมมะลิและงานกาชาดที่บ้านเรา
อลังการอลังการ
ทีนี้ในส่วนของนอกจากปลาไหลแล้ว
นะครับ ตอนนี้น้องๆก็กำลังจะเตรียมขบวนตั้งขบวนเพื่อจะ
อำเภอชุมพลบุรีของเรานะครับ ยังจะมีข้าวหอมมะลิพันธุ์โลกันทีนี้ในกระบวนแห่ต่างๆเราจะทำอย่างไร
แห่ขบวนนะครับ ป๊าดปีนี้ถือว่ายิ่งใหญ่พี่น้องครับ
ก็เลยมีคอนเซ็ปต์ว่าเราต้องประดับรถปราสาทข้าว
เทศบาลตำบล
นะครับโดยเอาเมล็ดข้าวมาเรียงร้อยให้สวยงามนะครับก็มันก็จะเป็นกระบวนวิถีชีวิตของแต่ละตำบลนะครับมาร่วมด้วย
ยะงึก ชุมพลบุรีสุรินทร์นะครับโอ้ยะงึกยะงึก อ่านให้มันถือก <laughs> คันอ่านบ่ถือกมันสิผิด
ช่วยกันนะครับในเรื่องของการจะทำให้ขบวนเราสวยงามน้อมนำศิลปวัฒนธรรมประเพณี
เทศบาลตำบลเพิ่น นะครับ นี่
หีบสิบสองข้องสิบสี่ของพี่น้องบ้านเรามาร่วมนะครับ
ป๊าดพ่นน่ะสร้างสามเสียนทั้งนั้นพี่น้อง
ทุกๆปีก่อนหน้านั้นเราทำประเพณีมากมายหลากหลายประเพณีนะครับแต่ว่าปัจจุบันย่นให้เหลือลงนะครับเหลือสามประเพณีก็คือประเพณีสงกรานต์
สวยงามมาก ป๊าดเถอะ จากเทศบาลตำบลยังแน่ครับหลายอันนะครับพี่น้อง เตาก็มีสร้างสามเสียนก็มี
ลอยกระทง
ประ
นะครับ
ลอยกระทงและก็
แล้วก็เข้าพรรษา
ตำบลไพ
ประเพณีเข้าพรรษานะครับนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรากระชับได้
ไพชราบ่เนี่ย อบตไพร ไพชรา
มากยิ่งขึ้นนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับเนื่องจาก
นะครับ อบตไพชรานะครับ
ตำบล กระเบื้องตำบลเมืองบัว
อบตเมืองบัวนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ
และก็ตำบลยะวึกมีกิจการรถดำนะครับ
อันนี้อบต
ซึ่งเราจอดให้ท่านชมอยู่ด้านทิศตะวันออกนะครับ
เมืองบัว มีแตะคันงามๆพี่น้องครับ
ท่านใดจอง
อันนี้คือในบริเวณงานนะครับพี่น้อง
รถดำในห้าวันในเทศกาลงานปลาไหลทุกๆอู่ลดให้
เทศกาล
สี่หมื่นบาทนะครับ
งานปลาไหล นะครับ
สี่หมื่นบาทเลยนะครับ
ผลพี่น้องผลเบิงอยู่ทั้งผลครับ
ท่านสามารถไปจองได้เลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนดีเพราะ
พาดเถอะ พอดีจานลอยมาท่านพอดีพี่น้องครับเลยมาเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ตอนน้องครับ
กิจการรถดำใน อำเภอชลบุรีของเราเป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงมาก
สุดยอดสุดยอด
ค่ะ
และก็มีตลาดปลายิ่งใหญ่
คนนะ
เอ่อตลาดธาตุนะคะ
นะครับ
มีแต่กระบวนงามๆ
ทุกคนรู้จัก
รู้จักดีนะครับ และก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างทะเลสาบทุ่งกุลา
กุลา
นะครับ ซึ่งก็ปีหนึ่งหนหนึ่งให้กับพี่น้องชาวอำเภอชลบุรี
มีแต่กระบวนสวยๆครับ อ่าเวทีเราก็ตั้งเสร็จแล้วนะครับผมพี่น้องอ่ะ
เป็นอย่างมากนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนดีเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณท่านนายกทุก
โอเคโอเคคลิปนี้ก็ถือว่า สุดยอดครับพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ถือว่าสุดยอดเนาะครับเนาะ
ท่านนายกทุกๆท้องถิ่นนะครับซึ่งก็ได้รังสรรค์ให้อย่างสวยงามนะครับมี
นี่คืองาน เทศกาล นะครับงานปลาไหล
ส่วนต่างๆที่เราเห็นตอนนี้มันยังเป็นตอนกลางวันยังไม่สวยเท่าไหร่
นะครับชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ คลิปนี้ก็
แต่
ค่ะ
ขออนุญาตเอาซ้ำนี่พี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์
ถ้าเปิดตอนกลางคืนเนี่ย ถ้าเปิดไฟขึ้นแล้วเนี่ยสวยงามมาก
แสงสี
ให้จานร้อยครับทุกช่องทางครับขอบคุณครับ
แสงสีต่างๆตานะครับทำให้ดูเหมือนปราสาทราชวังเลยทีเดียว
โอ้จริง
นะครับแต่ทุก
เวทีกลาง
มาถ่ายตอนกลางคืนก็ได้นะคะ
ถ้าถ่ายตอนกลางคืนก็ได้
มา